สวัสดีค่ะ ตอนนี้นั่งท่ารถไฟกลับบ้านอยู่เนาะค่ะ นั่งรถไฟประมาณ ห้านาที แต่ว่านั่งท่ารถไฟตอนนี้ประมาณ สามสิบ นาทีแล้ว <laughs> รถไฟมาช้า เขาออกเป็น เป็นชั่วโมงอะค่ะตอนนี้ ก็เลยต้องนั่งท่าโดนจักหน่อย จากนั้นก็สิไปลงอีก หมู่บ้านหนึ่งค่ะ แล้วก็ ปั่นจักรยานต่อ ไปประมาณอีกสี่กิโลจั่งค่อยสิฮอดบ้านเจ้าของ อ้อ นี่ล่ะค่ะชีวิต <laughs> ชีวิตในต่างแดนถ้าบ่มีใบขับขี่มันก็สิยากจั่งซี้ล่ะ ก็เลยตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่ค่ะ กำลัง กำลังเรียน กำลังอ่านหนังสือที่ถ้าไปสอบใบขับขี่ ซึ่งอยู่นี่มัน มันเฮ็ดยากนิดนึง มันบ่คือประเทศไทยเนาะ ประเทศไทยใบขับขี่เฮ็ดคราวเดียวก็ได้ แต่ว่าอยู่นี่ต้องอาศัยเวลานิดนึง มัน มันบ่ได้มาง่ายง่ายแล้วก็เสียเงินหลายนำ เนาะค่ะ ก็เลย <sighs> ชีวิตลำบากนิดนึง อยู่ต่างแดนผู้ใดว่าสำบายบ่สำบายเด้อค่ะเด้อ ไปค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศรถไฟ รถไฟมาแล้วล่ะ เพราะว่ารอให้เขาเปิด เขาทันได้อันนี้ อ่า ได้ยินเสียงเขาเอิ้นละ เดี๋ยวจักหน่อยสิไปขึ้นรถไฟ ได้ยินเสียงเขาเอิ้นละ เสียงเขาประกาศแล้วว่า เวลารถไฟออก เวลานั้นเวลานี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปขึ้นรถไฟจักหน่อย รออีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะพาไปขึ้นรถไฟ อ่า เสียงเขาประกาศแล้วค่ะว่ารถไฟสิออกเวลานั้นเวลานี้ เสียงเขาประกาศแล้ว โอเคค่ะ ตอนนี้รถไฟก็ออกแล้วนะคะ
Nein, ich gehe jetzt noch nicht, der ist ja noch gar nicht daheim. Hey, der muss doch eh gleich wieder auf Arbeit, der geht bestimmt noch nach Dichtenfeld.
หืม
Hä? Okay. Ja, aber ich bin gleich da. Hä, dann macht keinen Sinn. Hä? Okay.
มื้อนี้อากาศก็สิดีนิดนึง บ่ร้อนบ่หนาว พอปั่นจักรยานแซ่บ ถ้าหนาวกว่านี้ก็ปั่นจักรยานบ่แซ่บ ถ้าร้อนก็ปั่นบ่แซ่บอีกคือกัน เหงื่อแตก
Hallo. Warum? Was ist denn? Bist du in der Besprechung? Okay.
ค่ะ จักหน่อยมันก็สิ มีเป็น
Nee, alles gut, Papa passt schon.
ถ้าเปรียบบ้านเราก็เป็น มันก็สิมีทุ่งนาทุ่งหยังแม่นบ่ค่ะบ้านเรา แต่ว่าอันนี้ก็สิเป็นแบบคล้ายคล้ายแบบบ้านนอกนิดนึง มีเป็นแบบสวน ของอั่นฟาร์ม อั่นของอั่นชาวชาวสวนเขา
Der Papa arbeitet.
เขาสิเฮ็ดเป็นสวนอยู่นี่อะค่ะ แป๊บหนึ่งก็ฮอดบ้าน จ่ายไปเกือบแปดสิบบาท นั่งได้ห้านาที ได้ลงล่ะ นั่งยังบ่คุ้มเลย ตดจนทันเซาเหม็นเลย นะคะ ข้างทางเขาสิมีสวนของชาวสวนของชาวบ้านแถวนี้ค่ะ เขาสิมานั่งเฮ็ดมาเฮ็ดสวนกัน ปลูกผักปลูกหยังกันแถวเนี้ยค่ะ แต่ว่าหน้านี้มันมันสิเริ่มสิเข้าหน้าหนาวแล้ว เขาก็เลยบ่ค่อยบ่ปลูกอิหยังแล้ว เขาก็สิปล่อย แต่ว่ามันก็ยังมีสีสันมีสีเขียวอิหยังให้พอให้สบายหูสบายตาอยู่เนาะ พอเข้าหน้าหนาวมาอิหยังก็สิกลายเป็นสีน้ำตาลเบิด หิมะตกก็กลายเป็นสีขาวไปจั่งซี้ค่ะ
Nächste Station: Oberhaid.
ค่ะ ฮอดแล้ว
Ausstieg in Fahrtrichtung rechts.
ค่ะ ลงรถไฟมาแล้วต่อไปก็สิปั่นจักรยาน <laughs> เข้าบ้านอีกสี่กิโลเด้อค่ะ นั่นตรงข้ามอีกหมู่บ้านหนึ่งในรถจักรยาน รถจักรยานของผู้ข้าเอง อันดับแรกปลดล็อกก่อน ปลดล็อกต้องล็อกล้อไว้ เอ๊ะ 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 โอ๊ย ลำบากนิดนึง ล็อกล้อ เดี๋ยวมันสิหาย กลับมาก็สิเหลือแต่โครง นั่งไห้ยาวๆอยู่สถานีรถไฟเนี่ย ถ้าบ่มีรถจักรยานกลับ นั่งไห้บ่เท่าใดเด้อค่ะ รถจักรยานหายนี่แบบ บ่แม่นคันหนึ่งบ่แม่นถูกถูก คันหนึ่งเป็นพัน สองพันอ้อยก็ ว้า สามสี่หมื่นพู้นเดะคันหนึ่ง จะปิดกระเป๋าแป๊บนึง เสร็จแล้ว ก็กดสตาร์ท เตรียมตัวแบตเตอรี่เต็ม โอเค ค่ะกัน ปั่นไก่มาฮอดสิเข้าทางเข้าหมู่บ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ต้นบักแอปเปิลข้างทางที่พากันมาเก็บกินประจำ เขาสิปลูกไว้ตรงทางเข้าหมู่บ้าน นี่เป็นเรียงรายทรายนำข้างทางไปจั่งซี้ล่ะ ต้นบักแอปเปิล นี่ ตอนนี้มัน มันเริ่มสุกแล้ว มันบ่ มันบ่เปรี้ยว มันบ่ส้มแล้วก็ สิ บ่ค่อยมาเก็บมันปานใด เพราะว่ามันหาความเปรี้ยวบ่ได้แล้ว ที่มาเก็บตอนนั้นก็คือ มาเอามันไปกินส้มแทนบักม่วงซื่อซื่อเนี่ย มันเริ่มสิสุก เริ่มสิหล่นแล้ว ทางเข้าหมู่บ้านตรงนี้เขาก็สิเฮ็ดเป็นทางให้สำหรับจักรยานปั่นโดยเฉพาะเนาะค่ะ ทางรถใหญ่ก็สิแยกต่างหาก อันนี้ก็สิสำหรับทางจักรยานปั่นอย่างเดียว ก็สิปลอดภัย กว่าไปปั่นเทิงทางถนนใหญ่กับรถ ฮัลโหล ถึงแล้วค่ะ จอดรถจักรยาน ล็อกข้อล็อกล้อแล้วก็ เรียบร้อย